ตำซั่วจ้ะ มาค่ะ มาเด้อพี่น้อง โมดอกทองบาง
តើយឃើញតាទៅរាប់អេបនហងរ៉ា
เยอะ
មកលីតមិនតិច
ลิตร
ไอ้คือแม่เราน้อยนี่จะกินแม่หมดนะ นี่โกนะเฮ้ย โกเลย ยังทำเป็นจังเรา
จ้ะ เออ อ๋อ พี่ มาเด้อพี่น้อง มา
เนี่ย อ่ะ ลูกไป ไอ้ที่โอ้ย เดี๋ยวน้องบัว แล้วเอาลูกชิ้นไหม
มาพี่น้องค่ะ มาเด้อนี่
ไว้ตลาด
ไอ้คือที่แม่รถ เออ ลูกตาหนอกแม่รถตามมาไว้
អាយាយ យាយ មិនថាខ្ញុំចូលអស់ទេ យាយ យាយ យាយ
ស៊ីលេខទ្រូង អេ ហើយមកច្រែបកតាពីបាទ ហំដាក់ទីតាមគ្រឿង វ៉ាញ៉ៃឡើងណាបកហំ ដាក់បងតាពីបាទ ហើយបកច្រើន បកដាក់នំ
โอ้ กว่าจะได้กินเลยพี่น้องมัน ครับ ร้อน
ចង់ហើយ
หน่อบางโม คุณพี่ ส้มตำจ้ะ
อืม
อย่าเพิ่งเปิด
โอ้
มันดูด
ขอโทษขอโทษขอโทษ
ลิขสิทธิ์
ขอโทษขอโทษ มึงอามีเด็กที่ไก่กามือใหญ่ๆอ่ะ
ปลาร้านี่อร่อยนะ
อืม อามี นี่ยังติ้งแบบกระตูของแล้วก็แบบเป็นน้ำ
อร่อยแบบ นัว ข้าวหมดเกลี้ยงเลยเหรอ
อืม พอแล้วหมดแล้วพอแล้ว
น้ำเขียวกระป๋องหนึ่ง
เอาแค่10 บาทใช่ไหม
ไก่นี่ซื้อเมื่อเช้านะ
อืม
ไม่ใช่เอาทางนี้นะ
ไม่ค่ะอุ้ย
อร่อย ให้ตูดอ่ะ
อยากกินขนมก็ให้ผัวตัวเองป้อนสิเขาไม่ป้อนหรอกพี่ยนมหอยอยู่มาแบบนี้ เออเจ้าตีเนาะ ก็จะปริไม่ไหนขับรถไปไม่มีรถไปรถมันไม่มีไฟ ให้ผัวตัวเองขับไปส่งสิ เป็นไง อันนี้บางทีตัวน้องนะบางทีตัวปีที่เรายืนเราอย่างไงเนาะ ไม่เคยสบายตาเพียเนาะ อันนี้ผ้าของใครตรงนี้ผ้าผัวยายเพนเหรอ ใน หม้อเสาหลักที่ตาไปชีโอเคได้น่ะ อันนี้น่าแบบก็หลงมันดีน่ะแต่
ว้า
ก็มันดีก็จะคุยก็หลง ชีปีจูปะ
อร่อยมากเลยค่ะ
อุ้ยคือนี่พูดรวย ชีปีจูแล้วก็ทำมาของ โอเคแต่มา ในสระปีเนาะที่โตตะคลินิกนู่นไหนมาเสาหลัก
มีกับข้าวอยู่นะว่าจะตำน้ำพริกกะปิ กินนะหิวแล้วไม่รู้จะเย็นจะได้กินหรือเปล่าจะได้ทำหรือเปล่า อืม
มันเมียนเรา
นี่ของนี่เรียนเอกไรนี่มันลงไกลตกกู นี่อีออกเตาที่สามนี่จะไกลตกกูนี่เอกเลย
เรียนรู้ว่า นี่อาแคลงอย่างนี้นะเรียนครบสองเรือสอบไปเชื่อมันรู้เลยแค่ไหน นั่นแหละเหรอเนาะ
ก็
ไปสอบ
จ้า
นี่นั่นเนี่ยเหรอ เราก็กินตัวบนมวยน้องบีจึงเรื่องอย่างนั้นเนี่ยเหรอเรื่อง
อืม เดี๋ยวตัวกินแก้
ตีนะ
ผักเนี่ยผักบุ้งอย่างนี้แหละ แกเก็บมา
อ๋อ
สวย
ไอ้ คุณใครโตเมียนบ้าผักบุ้งจะไหน
แม่
เมียนไหมเออ อะไร เออมาเลยตาก็ได้
ใส่ยิ้มเป้เว้ย
ชกตายยูทีนี้
อืม
ชกตายยูรถมาเออ รถไฟมันก็เคยติดกันนางเลย นางคนเลยนะ นะ จะมาลื่นตา เป็นที่ตัวมือ มีตัวที่ตัวมือที่มอไซค์ไป ผู้ชายจะมีตำรวจมาอาจจะเป็นเรื่องน้ำแห้งเลย ไม่รู้หรอก ช่วงบ่ายมันต้องมีจะรูดเด้
นี่ช่วยยืนครับตามเ
แต่จริงต้องคือป้าไอ้ช่วงบ่ายป้าจะตั้งเลยแต่
กระดาวจะกินกระดานหรอก
ตลาด22 8
วันนี้คู่ ไม่ถูก มันต้อง40 บาท จะซื้อ88วันเนี้ย ว้าว ว้าวอร่อย อยากขอน้ำล้างมือด้วยนะ เปิดจานหน่อยค่ะ ไปนะ จำไปอ่ะ
ทำเองทำเองเราเอง
อืม
เออจะต้องไปซื้อชูรสเป็นกิโลอีกแล้ว
วันนี้เหมือนจะไม่ขายไม่ดีเนาะวันนี้ ตั้งแต่ยายเซียนอ่ะ อืม